Yeah, yeah. Uh, it gets confusing when you say you love me, when you say that we're just
วัดเจริญราษฎร์บำรุง และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วน
friends. You must be thinking
ตำบลสายวัดเจริญ ราษฎร์บำรุง
this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่วัดเจริญ ราษฎร์บำรุงแล้วนะคะ
I'm done
หรือที่ชาวบ้านมัก
wondering.
เรียกกันว่า
I want clarity.
วัดหนองพงนกค่ะ
No more wicked
อยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ
ways. Love me or leave me, yeah.
ที่สะดุดตาเลยนี่นะ
Love me
ก็คือ
or leave me,
สมเด็จองค์ปฐมปาง มหาจักรพรรดินะคะ
but don't hold me hostage, hostage.
เดี๋ยวจะ เข้าไปดูด้านในนะคะ
With this back and forth.
ว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ
Love me or leave me, but don't hold me hostage, hostage. With this back and
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาไหว้พระกันที่วัดหนองพงนกกันนะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ คือสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามากราบหลวงพ่อมงคลนิมิตร พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ เป็นศิลาแกะสลักทั้งองค์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ มีอายุเก่าแก่ประมาณ สี่ร้อยกว่าปีค่ะ
इदं खोपन भिक्खवे
วัดหนองพงนกนะคะ
दुःखम् अरियसच्चम्।
ตั้งอยู่ในอำเภอกำแพงแสนนะคะ เป็นวัดที่ก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
जातिपि दुःखा
นะคะ ด้วยแรงศรัทธาของประชาชนนะคะ เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่
जरापि दुःखा
นะคะ
व्याधिपि दुःखा
หลังจากเราปิดทองไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
मरणंपि दुःखम्।
เราก็จะไปเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ
अप्पियेहि
เขาบอกว่าก่อนจะเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยให้อธิษฐานว่าลูกขอเติมน้ำมันตะเกียงบูชาและส่องแสงสว่างให้กับเทพเทวา
सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो
ขอให้ท่านช่วยส่องสว่างและนำพาชีวิต
यं पिच्छं नो लभति तंपि दुःखम्।
ให้มีปัญญามีสมาธิ มีบารมี มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
संखित्तेन
องค์นี้คือพระประธานนะคะ
पञ्चुपादानखन्धा दुःखा।
ที่ประจำอยู่ในโบสถ์ค่ะ เป็นพระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิค่ะ
इदं खोपन भिक्खवे।
วัดนี้เป็นวัดที่
Idam kho pana bhikkhave
สวยงามวัดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็บริเวณวัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีสีขาวกับสีทองนะคะ
dukkhasamudayaṃ yam ariyasaccaṃ
ทั้งวัดเลยค่ะ สวยงามมาก
yāyaṃ taṇhā
หลังจากเราเติมน้ำมันตะเกียงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ponobbhavikā
เราก็จะเดิน
nandirāgasahagatā
รอบๆบริเวณนะคะ ภายในอุโบสถ
tatra tatrābhinandinī.
เขาจะมีเครื่องถวายสังฆทานนะคะ ชุดละสองร้อยบาทนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ
Seyyathīdaṃ
เผื่อใครไม่ได้เตรียมข้าวของมา
kāmataṇhā bhavataṇhā
นัง ไมหังโหตุ
vibhavataṇhā.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
Idaṃ kho pana bhikkhave
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูปพระไตรจีวร ของบริวาร
Idaṃ kho pana bhikkhave dukkkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesa virāga nirodha cago paṭinissaggo.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อมาที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะคะ
ไม่ไปถ่ายข้างใน ถ่ายข้างในถ่ายข้างใน
วัดพระปฐมเจดีย์นี่เป็นวัดที่มีความสง่างามเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนครปฐม เป็นพระอารามหลวงนะคะ ชั้นเอกมีความเป็นมาที่ยาวนานมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพุทธเจ้านะคะ
กิน
ซึ่งก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันค่ะ
ได้นะ
ลักษณะนี่เป็นพระเจดีย์ใหญ่นะคะ รูประฆังคว่ำนะคะ
แล้วเราเนี่ยเราจะเดินรอบ
แล้วก็มีวิหารทั้งสี่ทิศ กำแพงแก้วสองชั้น เป็นสถานที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็สักการะบูชาค่ะ
ใช่ เขาไม่ให้ขึ้นอ่ะ
แต่มา
ปิดเลย
ที่เคยมาเขาก็ไม่ได้ให้เข้า จะมีจุด
เนี่ยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
ที่แบบให้ทำบุญอย่างเงี้ยล้อมรอบ ล้อมรอบพระปฐมเจดีย์
เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อนามสกุลนะคะที่ผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์กันค่ะนะคะ
เดี๋ยวเขียนก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ ที่วัดพระปฐมเจดีย์นะคะ ก็จะมีประเพณีแห่ผ้าห่มค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ในช่วง เทศกาลต่างๆนะคะ หรือว่างานประจำปีด้วยค่ะ พระปฐมเจดีย์เนี่ยเดิมทีเรียกว่า พระธมเจดีย์นะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
โอ้โหทอง
รัชกาลที่สี่ มีพระราชวินิจฉัยว่าน่าจะสร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมณทูต ในพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ ได้เดินทางมาเผยแพร่พระพุทธศาสนา แล้วก็ได้พระราชทานนามใหม่ว่า พระปฐมเจดีย์ อันนี้เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงปลูกต้นกากระทิงนะคะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนนี้ต้นจันนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงปลูกค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญมากก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ เป็นที่บรรจุพระสรีรังคารนะคะ ของเชื้อพระวงศ์ถึงสามพระองค์เลยค่ะ ก็คือมีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็คือรัชกาลที่หก แล้วก็พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่หก รวมทั้งสมเด็จพระเจ้าพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะคะ เป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่หกค่ะ ก็มีประชาชนที่มาจุดธูปเทียนนะคะ มานมัสการ พระร่วงโรจนฤทธิ์กันนะคะ แล้วก็มาขอพรนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นทรงระฆังคว่ำสวยงามมากค่ะ ดูสง่างาม นะคะ พระปฐมเจดีย์นะคะ เขาเชื่อว่าเป็นเจดีย์แห่งแรกนะคะ แล้วก็ถือว่าใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ในทุกปีเนี่ยทางวัดจะจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง จนถึงวันแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ ก็เป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืนนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตอนนี้เรามาตรงพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่นะคะ ความยาวนี่ สิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ ประดิษฐานในพระวิหารนะคะ เนี่ยค่ะ สิบเจ็ด เมตรนี่คือตั้งแต่ เอ่อ พระเศียรเลยค่ะ ลงมาถึงพระบาทนะคะ สวยงามมากค่ะ สีเหลืองทองเลยนะคะ ค่ะ มีคนบอกต่อๆกันมานะคะ ว่าการที่เราได้มาสักการะพระนอนเนี่ยจะเป็นสิริมงคลมากนะคะ จะได้รับความเมตตามหานิยม แล้วก็สุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภ และจะเป็นสิริมงคลมากนะคะ กับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ อยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรรับประทานหน่อยค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ยังไม่ได้ทานเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นี่เขาจะมีเรือทั้งเรือเครื่องแล้วก็เรือพายนะคะ แล้วตลาดนี้นะคะ ก็จะมีของเกี่ยวกับเรื่อง ผลไม้อะค่ะ ของชาวสวน ชาวสวนต่างๆเนี่ยนำผลไม้รากไม้มาขายนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ด้วยเนี่ยค่ะ อยู่ตรงหน้าห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูนู่นดูนี่หน่อยนะคะ เพื่อหาของรับประทานกัน มีร้านหลากหลายเหมือนกันนะคะ เป็นร้านพวกซูเนียร์ด้วย ร้าน ขายของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ ร้านวาดภาพวาดรูปจิตรกรรมนะคะ แล้วก็ มีของหลากหลายอะค่ะ ก็ลองมาดูกันนะคะ ถ้าช่วงเศรษฐกิจดีๆไม่มีโรคระบาดก็น่าจะ คนเยอะอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นดนตรีเปิดหมวกนะคะ ก็มีนักร้อง อ่าหนึ่งท่านค่ะ มาร้องเพลงให้ความบันเทิงกับ คนที่มาท่องเที่ยวนะคะ แต่ไม่สามารถเอาเพลง เอ่อ มาลงใน YouTube ได้นะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ค่ะ แต่ก็ ถ่ายให้ดูนะคะ เห็นบรรยากาศแล้วน่านั่งมากเลยค่ะเรือ น้องเขาสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รับประทานกันง่ายๆอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อนะคะ หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มเดินถ่ายวิดีโอต่อค่ะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่เป็นตลาดเก่านะคะ นับร้อยกว่าปีค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ ดังถึงต่างประเทศเลยค่ะ ตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดแรกนะคะ ของประเทศไทยเลยค่ะ ก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก แล้วก็ไปมาก็สะดวกนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ แล้วก็ตลาดน้ำเนี่ยก็จะเริ่มค้าขายกันตั้งแต่เช้าเลยไปจนถึงช่วงประมาณเที่ยงวันค่ะ ของก็เริ่มจะซาซาลงนะคะ สินค้าที่มีให้เลือกซื้อนี่ก็จะมีทั้งของกินของใช้แล้วก็ของที่ระลึกมากมายนะคะ รวมถึงสินค้าพวก หัตถกรรมค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินะคะ ร้านนี้ของที่ระลึกเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นร้านสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ ผัดไทยค่ะ อาหารตามสั่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยมีเรือเรือให้เราเช่าด้วยนะคะ เรือพายค่ะ มีทั้งเรือพายแล้วก็เรือเครื่องน้องสายพินเดินซื้อของอยู่ฝั่งนู้น เพื่อจะซื้อไปฝากเพื่อนด้วย วันนี้ก็จะแวะไปหาเพื่อนด้วย หลังจากเราเที่ยวตลาดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้น้องเขากำลังเดินซื้อของนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่จอดรถไว้นะคะ แล้วก็จะเดินดูผลไม้สักเล็กน้อย เพื่อจะซื้อไปฝากอากง ดูแล้วก็น่าเที่ยวดีนะคะ มันเป็นวิถีชาวบ้านอะที่พายเรือเอาของที่มีอยู่ในสวนในบ้านเรือนเนี่ยมาขายมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสถานที่จอดรถ ซึ่งมันก็สะดวกสบายในการเดินทาง
You can say what you want.
อ้าว เจอแล้วค่ะเจ้าถิ่น ขับรถระวังหน่อยนะสายพินเดี๋ยวโดนเจ้าถิ่นค่ะ
Maybe you should
อ่าเนี่ยค่ะ มีตั้งหลายตัวค่ะ มีคนเอาอาหารมาเลี้ยงด้วยนะคะ
I
เนี่ยแหละเจ้าถิ่นตัวจริงเลยค่ะ
can be scary.
Bet you'll be safe.
เวลาใครขับรถไปมานะคะ ผ่านมาทางอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ระวังกันหน่อยเนาะ จะได้ไม่ต้องชนเขา
Just take my hand.
นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่อุทยานหินเขางูนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ แปดกิโลเมตรค่ะ สถานที่เราจะไปเนี่ย เห็นก็บอกว่าเป็นภูเขาหินปูนนะคะ ที่มีทางน้ำตัดผ่านค่ะ
Together.
ฟังเพลงไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ยังไม่ถึงสถานที่เลยค่ะ แต่ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะนะคะ
Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl.
รู้สึกว่าต้นไม้นี่จะเขียวชอุ่มเลยนะคะ นี่ใกล้ถึงแล้วนะคะ อุทยานหินเขางูมาแล้วนี่งูตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
About it.
เห็นไหมคะ
Come on, just take my
เขาปั้นงูไว้ด้านหน้าของอุทยานหินเขางูค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินนะคะ ต้องจอดรถไว้ที่แล้วก็เดินมาที่อุทยานหินเขางูค่ะ มันจะอยู่กันคนละฝั่งถนนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสะพานนะคะ เห็นไหมคะ สะพานข้าม เอ่อ ข้ามบึงน้ำนะคะ ระหว่างกลางหุบเขาเลยนะคะ
If you let me be.
มีเรือถีบด้วย เรากำลังจะเดินข้ามสะพานนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
We'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl.
มันเป็นสะพานแขวนนะคะ แล้วรู้สึกว่าเขากำลังจะติดไฟนะคะ ไฟเนี่ยเพื่อจัดงาน เขามีงานประจำปีทุกปีค่ะ แล้วทางเดินนี่เรียบมากเลยค่ะ สวยงาม น่าเดินนะคะ
I care about you, you.
เขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆสะพานลอยน้ำอะเนาะ ดูดีค่ะ
So let the past go, turn the page, let me in. If you let me be.
กลางหุบเขาจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ทราบว่า จะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะเราไม่ได้มีข้อมูลล่วงหน้ามาเลยค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันมีอุทยานหินเขางูก็ จับ จี พี เอส มากันเลยสองคนกับน้องนะคะ
We'll take over the world. Together we'll go high. We make the most.
ก็มาเจอคนเคนยาพอดีเลยค่ะ ซึ่งเป็นประเทศที่ติดกันกับแทนซาเนียค่ะ ซึ่งเป็นประเทศที่เราเนี่ยเคยไปทำงาน ดูแลเรื่องเอ่อการเงินให้กับบริษัทจิวเวลรี่อะค่ะ ก็ได้ทักทายกันเล็กน้อยนะคะ
If you let me be your girl.
น่ารักดีเด็ก นี่ตรงนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไป ที่จุดชมวิวนะคะ ทุกคนคะมองลงไปนี่ดูสวยงามมากเลยค่ะ เราอยู่กลางหุบเขาจริงๆนะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ